ครับต่อไปเป็นวิธี เอากระสุนออกเมื่อเรา ไม่ใช้งานนะครับ เป็นแบบที่ 2 ก็คือการเอากระสุนออกจากทางหลอดบรรจุกระสุนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ห้ามไก ขั้นตอนต่อไปก็ กดปุ่มฟรีกระโจมมือนะครับ เพื่อคัด กระสุนที่อยู่ในรังเพลิงออกไปนะครับ จากนั้น จะมีกระสุนอีก1นัดไหลตามออกมาเราก็เทออกทางช่องคัดปลอกนะครับ จากนั้นเราก็หงายปืนขึ้นนะครับ แล้วก็ ใช้นิ้วกดที่คันหยุดกระสุนนะครับ กดเข้าไปทางด้านซ้ายมือกระสุนก็จะ เลื่อนออกมาให้เรานะครับ วิธีนี้เป็นการเซฟ กระสุนปืนลูกซองของเราได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ถ้าเราคัดออกนะครับ คัดออกแบบวิธีแรกมันจะทำให้กระสุนปืนลูกซองของเรานั้นชำรุดได้นะฮะ วิธีนี้เป็นวิธีที่เซฟกระสุน แต่ในการคัด กระสุนออกจากตัวปืนนั้นก็สามารถใช้ได้ทั้ง2วิธีนะครับ